หงน้อยราชบุตรของพ่อ ทำไมวันนี้ดูพระพักเศร้าหมอง คุณเคืองด้วยน้ำพระทัยด้วยสิ่งใดหรือเปล่าลูก แล้วเหตุไฉน ยามที่ขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อในวันนี้ ถึงต้องพกศาสตราวุธพร้อมด้วยกับนำไพร่พลทหารขึ้นเฝ้าพ่ออย่างนี้เชียวหรือ เจ้ามีสิ่งใดคับข้องในน้ำพระทัยหรือเปล่าลูก
พระบิดา กระหม่อมหงน้อยมีสิ่งคับแค้นในใจ ด้วยความรักที่พระบิดา ไม่ได้เคยมอบให้กับหงน้อยเลยแม้แต่นิดเดียว ตั้งแต่สิ้นบุญด้วยพระราชมารดา ก็หมดความสำคัญด้วยหงน้อย ผิดกับท่านพี่หงยนต์ ท่านพ่อให้ความรัก ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระบิดา พระบิดาไม่เคยรักกระหม่อมเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
หงน้อย เจ้าเองนะคิดมากไปหรือเปล่า ถ้าหากมาดแม้นพ่อทำสิ่งใดผิดพลาดไป พ่อให้ความรักเจ้าน้อยเกินไปมากกว่าหงยนต์ ให้อภัยพ่อเถิด แต่แท้ที่จริงแล้วพ่อเองก็รักเจ้าทั้งคู่ไม่ต่างอันใด
ไม่จริงพระเจ้า พระบิดาไม่ได้รักกระหม่อม
เจ้าอย่าได้คิดน้อยเนื้อตามใจไปเลยหงน้อย
พระบิดา จนถึงปัจจุบัน กระหม่อมหงน้อยจะบอกไว้เลย แผนการทั้งหมด แม้กระทั่งดวงตามหาอำนาจ มันอยู่ในความคิดของหงน้อยเป็นผู้กระทำ แต่หงน้อยกระทำไม่สำเร็จ จนมาถึงวันนี้ กระหม่อมหงน้อยขอเป็นครั้งสุดท้าย นั่นคือกระหม่อมหงน้อย ต้องการราชบัลลังก์ของพระบิดา
หงน้อย
ทุกอย่างคงกระจ่างใจดีแล้วพุทธเจ้าค่ะพระองค์
ลูกชั่ว ฟังเจตจำนง ของหงน้อย นี่มึงเดิน
ต้องเข้มแข็งนะราชบุตร
ตามรอยกาลี มึงคิดฆ่าพ่อ ไอ้ลูกทรพี มึงมาโจมตีก่อตั้ง จิตมึงมันโลภ ละโมบมาก คิดทำเรื่องยาก ไม่หยุด หากทำผิดศีล ไม่สิ้นสุด ขอเจ้า จงหยุดยับยั้ง ไม่ต้องอ้างคำพีเท่านี้แหละพอ ถ้าคืน ข้าพ่อ เดี๋ยวพัง
ไม่มีใครหวังดีกับราชบุตรเท่าราชครูคนนี้แล้ว
ลูกไม่ ขอแค่ แค่บุญคุณ จะบาปหรือบุญตัดบท
ทำแบบนี้นะ
หวังเพียงคุณค่า อนาคต แล้วก็ราบยศ อยู่ยัง
ถ้าอยากเป็นใหญ่ นี่ก็อย่าหมายยืนอยู่ต้องฆ่าได้ทุกผู้แม้เป็นพ่อ
ปากดีนี่นะมึง
อยากจะเป็นยิ่งใหญ่ใจอย่าย่นย่อ
ทหาร
จงรีบตัดคอบ้าคลั่ง
ตัดลูกตัดพ่อแบบบริพาท หวังเพียง แค่ราชบัลลังก์
อยากได้ราชบัลลังก์อย่างนั้นเหรอ ไอ้ลูกชั่ว
พระบิดา
โอ๊ย
พระบิดา ไปเลย
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ของลูกแก้ว เสด็จพ่อ พ่อสิ้นแล้วลูกเห็น พ่อเป็นเพียง เสด็จพ่อ พี่หงน้อยไม่น่าทำมาย่ำยี มาย่ำยีไม่ปราณี ช่างใจดำ
แก้วเจ็บไหมเนี่ย
เฮ้ย
พระบิดา
เฮ้ยองค์ท่าน
พระบิดา
เรื่องอะไรไว้นบ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบอกพี่มาสิ
เสด็จพี่หงคำ
เสด็จพ่อ
ตอนนี้
ไม่รู้อะสิ
เสด็จพี่หงน้อยได้คิดปองพระชนเสด็จพ่อ เพื่อจะชิงบัลลังก์ เสด็จพี่ช่วยหม่อมฉันและเสด็จพ่อ
ไอ้หงน้อยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมคะ
โอ้โหมาไม่ทันพระองค์ท่าน
เลวที่สุด
เป็นเรื่องแล้ว
แม้แต่องค์พระบิดา มึงยังคิดประหารประหารชีวิตได้ ไม่ได้การ เรื่องนี้พี่คงจะอยู่เฉยไม่ได้
ทำไงดีต่อพระองค์ท่าน
นพดล
พระเจ้าค่ะ
เจ้าดวง
พระยาค่ะ
ด้วยการนี้ เจ้าทั้งสองคน กลับบ้านทุ่งเจ้าไปก่อน
อ่ะเออ
เจ้าไม่ต้องกลัว ครั้งนี้ข้า ขอทำภารกิจแค่เพียงคนเดียว กลับไป
ก็ได้พระเจ้าค่ะ ไปก่อนเดี๋ยวอารมณ์ดีค่อยว่ากันใหม่นะกลับก่อนพี่ไป กลับบ้านเราดีกว่า
หงฟ้า เจ้ามีหน้าที่ ดูแลพระศพขององค์พระบิดา
เพคะ
ส่วนไอ้เพชรน้อย พี่จะเป็นคนจัดการเอง
ทำอะไรก็ใจเย็นนะพระองค์ท่าน คิดหน้าคิดหลังให้มันดี
ไอ้หงเอ๋ย หงน้อย กูจะ ไม่ปล่อย มึงไป มึงแผงฤทธิ์ คิดร้ายกูจะมอบความตาย ตกต่ำ มึงคิด การใหญ่ ใจพยอง จะไปฆ่าไอ้น้อง ระยำ
ไปเร็ว
ใครกันเนี่ยลูก
ฉันจำเธอได้ เธอนี่เอง
หน้ามึงหื่นมาก
คือแฟนของไอ้นพดล <laughs> เตือนใจ ฉันเองไม่ต้องการพูดอะไรมาก เธอเป็นตัวแปรสำคัญ ฉันต้องการตัวเธอแต่เพียงเท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยว
นี่อะไรอ่ะ
ทหาร
นี่ลูกสาวฉันนะ
ฉุดตัว เตือนใจไป
อย่าอย่านะนี่นี่นี่
อย่าต้องให้ใช้กำลัง
นี่ลูกสาวฉันเองนะอย่ามาทำอะไรแบบนี้นะ
ฉันบอกว่าอย่าให้ใช้กำลัง
อย่า อย่า อย่าลูกแม่ ตื่นใจ แม่แม่ตื่นใจ
แม่เราทำไงกันดี นพดลไงลูก นพดลเท่านั้นที่จะช่วยเราได้รีบไปหานพดลเร็วไปแม่เร็วลูกไปเร็ว
ไปเว้ย ถึงบ้านสักที เดินมาตั้งไกล โอ้โห เมื่อยเหลือเกิน
พี่ ลองคิดคิดดูสิ
อะไรวะ
ชีวิตเรานี่มันอะไรกันแน่ ก็ดูอย่างพระองค์ท่านหงยนต์ อยู่ๆก็สั่งให้เราเดินทางเข้าเมือง
นั่นแน่
และอยู่ๆก็มาสั่งให้เราเดินทางกลับบ้านทุ่งอย่างเงี้ยด้วยไร้เหตุผล
ก็งงเหมือนกันเนี่ย
เออ
นี่นบ
อืม
จำไว้เลยว่าเขาถึงได้บอกไงอยู่ที่ไหนมันก็ไม่เหมือนบ้านเราหรอกเว้ย
จริงอย่างพี่ว่าบ้านเรานี่แหละสุขสบายที่สุดแต่พูดก็พูดเถอะนะ
ทำไมวะ
กลับมาบ้านทีไรหวนคิดถึงแม่ทองดีไม่ได้ทุกทีเลย
เฮ้ย มึงจะพูดทำไมวะ คนนี้กูกลัวอยู่
กลัวอะไรแล้วแม่เขาตายไปแล้ว นอนเถอะพี่เดินทางมาไกล
เมื่อยด้วย
เหนื่อยก็เหนื่อย
นอนนอนนอนพักผ่อนก่อน
นพดลลูก ลูกรักของแม่
แม่
ลูกรัก
แม่จริงๆด้วย แม่ แม่มาได้ยังไง
แม่เป็นห่วงลูกนะลูกนะ อย่าไปไหนนะลูก กลับมาอยู่ที่บ้านเรา ตอนนี้ลูกกำลังมีเคราะห์ แม่อยากจะให้ลูกนะบวชเรียน เคราะห์ร้ายจะได้กลายเป็นดี ทุกวันนี้ที่แม่ยังไปไหนไม่ได้ เพราะแม่เป็นห่วงลูกนะลูกนะ
แม่
แม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูก ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าลืมสัญญานะลูก
เธอแม่
ไอ้นบ เป็นอะไรวะ
แม่มา
แม่มา กูว่าแล้ว
วิญญาณแม่บอกให้ นกบวช มีความเจ็บปวด อาปาง เรามีเคราะห์ มาก่อคราง จะมาเป็นราง เดือดร้อน ไปพึ่งร่มผ้า สาวพาส เพื่อปฏิบัติ เอาบุญ ต้องหนีเรื่องวุ่น คารวาส ที่ผิดพลาด พันผ่อน ให้แม่สู่เมือง วิมาน ขอเธอทูลท่าน ศรัทธา มีว่าชาตินี้ หรือชาติหน้า แทนคุณ มารดา เก่าก่อน นำบุญที่มี หนี บ่วงมาร พ้นจากพระการ สี่ก่อน
นบ แม่มึงมาเหรอ
พี่ แม่มา
อยู่ตรงไหนวะ
แม่มาในฝัน
เหรอ คุณนึกว่ามาที่นี่เฮี้ยนจริงๆ
พี่ แม่มาบอกว่านพดลตอนนี้นะมีเคราะห์ร้าย จะนำพาซึ่งความเดือดร้อน ให้นพอยู่แต่บ้านหลังนี้ ห้ามไปที่อื่นเด็ดขาด ไม่งั้น
ทำไมวะ
ชะตานพคงถึงฆาตแน่ๆ และสิ่งสำคัญ การบวชของนพครั้งนี้ เพื่อให้แม่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์แม่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีๆสักทีพี่
นพดล
อยู่ที่นี่เนี่ยไม่ต้องไปไหนหรอกคำสั่งแม่อ้าว
นพดลลูก นพดล ไปเถิดแม่ มานี่ลูก
แม่
ก่อนฉันใหญ่แล้วลูก
แม่กระแตเตือนตา มีอะไร
มาไงกันเนี่ย
ตอนนี้ลูก หงน้อย จับตัวเตือนใจไปแล้วลูก
เตือนใจถูกจับตัวไป
เอาแล้ว
แม่มองไม่เห็นใครจริงๆลูก ช่วยฉันด้วยนะพี่ ช่วยแม่ด้วยนะ
สิ้นเสียงคำกล่าวเล่าบอก ไอ้นบแทบช็อก ตัวชา คำแม่กระแต และน้องเตือนตา มีมัวชะลาใจร้อน จะไม่รีรอรำไร จะไปช่วยเตือนใจ รีบจร
ไปเถอะลูก
ไปนะแม่
ไปด้วยกันเร็วลูกไปด้วยกัน
น้อง
น้องด้วย
ไปกับฉัน
ไปเร็ว
เตือนใจ
เฮ้ย อ้าว
เตือนใจ
ไอ้นพดล
ปล่อยเตือนใจเดี๋ยวนี้
ปล่อยซะเลยนะ
<laughs> ไม่มีทางซะหรอก กูรู้ว่าเตือนใจ เป็นคนรักของมึง แต่กูก็รู้ดี ว่าคนอย่างมึงก็มีดีเช่นเดียวกัน แผนการทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับกูหงน้อย มึงคงจะรู้ใช่ไหม โบ้งแดง ก็คือพรรคพวกของกู และสิ่งสำคัญ เขาเรียกว่าตัวเท่ากูรู้เท่ากัน มึงเองก็มีวิชา ฝ่ายของกูโม่งแดงก็มีวิชา เขามีดำต้องมีขาว ถ้ามีเหยี่ยวดำ ก็ต้องไม่มีเหยี่ยวแดง แต่ถ้ามีเหยี่ยวแดง ก็ต้องไม่มีเหยี่ยวดำ
มึงหยุดวาจาของมึงเดี๋ยวนี้ จริงอยู่ ที่กูไอ้นพดลผู้นี้มีดี แต่วิชาอาคมความรู้ที่กูมี มันมีในทางธรรม หาได้ใช้ในทางอธรรมเยี่ยงพวกมึง กูไม่มีทาง ที่จะใช้สิ่งสิ่งนี้ ใช้เยี่ยงสับปะรดแบบพวกมึงหรอกนะ
แสดงว่ามึงก็ไม่กล้า
เตือนใจ
แต่ถ้าหากว่ามึงรักเตือนใจ
ใจเย็นไอ้นบ
เฮ้ย ไอ้นพดล ยอมซะเถอะ เพียงแค่เปิดห่อ ในย่ามออกมา จะได้รู้กันไปเลย ว่าใครเป็นใคร หรือมึงไม่กล้าไอ้นพดล
มึงอย่าท้ากูนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่านะเว้ยนบ
มันไม่กล้า
ไอ้ขี้ขาด
นพดล
กูขอชนเดียวเอี่ยวแดง
ใจเย็นไว้ก่อนเพื่อน
พวกหัว
มาไงมาไงกันเนี่ย
รุนแรง นรก
เตือนใจ
ที่ปฏิบัติ ยังสัตว์บก อยู่ไปก็รก ดื้อรั้น
กูว่ามันไม่กล้าหรอกเว้ย
ไปหก
เฮ้ย
ใจเย็นไว้
ถ้ามึงไม่กล้า มึงเอากระโปรงผู้หญิง มานุ่งแทนกางเกงดีกว่าไป
มึงอย่าพูดมากนะ
โอ้ย
ไอ้โจรปล้นธนาคารพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันเหนียว
เฮ้ยมาดิเว้ย
รูปร่างเหมือนแขกเกี่ยวเขาดีด
กูขอท้
เออกูก็ว่าอย่างนั้น
เขาเป็นเอโม่ง
า ฝ่ายอธรรม
เหรอไม่รู้นึกว่าโจรปล้นธนาคาร
กับกู เหยี่ยวดำเชิญได้ กูจะ จิกจ้วงควักดวงใจ มอบโทษมึงให้ มาหัน ไม่หันเห เจ้าเวหา ข้าคือพยางนกเหยี่ยว ประเดี๋ยวจะโฉบ จะเฉียว แต่กลับพอเหี่ยวเฮหัน ได้ยินเสียงแม่ แววมา
นบ นบลูกแม่ อย่าไปนะลูกลูกกำลังมีเคราะห์ลูกสู้เขาไม่ได้อย่าไปนะลูก
แม่
กล้ากล้าหน่อยนะพดล
ถ้ากลัวก็ยอมซะ
อย่ายอมแพ้นพดล
ปากดี
เฮ้ยมึงไม่ดูพวกมันบ้างเป็นไงบ้าง
ถ้าอยู่เฉยๆมึงเลือกเอา ระหว่างคนรักของมึง กับความ สามารถของมึง มึงจะเอาอะไร
มึงได้เห็นดีกับกูแน่ไอ้โม่งแดง เตือนใจ พี่จะช่วยเจ้าให้ได้
ไม่แดงเฉพาะโม่งอย่างเดียวนะแดงทั้งตัวนะมองสภาพ
ได้ยินเสียงแม่แววมา ว่าตัวของข้า มีเคราะห์ เป็นผลพลอย มาโดยเฉพาะ เหมือนเรา โดนเจาะ จิตจัน มีเคราะห์จะสู้ กูจะเสี่ยง ชีวิต หวังเพียง เดิมพัน
เอาสิวะ
เฮ้ยไอ้นบอย่านะเว้ย
โม่งแดง เตรียมตัว
ไปเลย
เฮ้ย
ไอ้นก
โอ้ยเกี่ยวแดงไอ้นกเกี่ยวแดง
มาแล้ว
ฆ่ามาเลย
ปล่อยเสียงโห่ร้องไ
ตัวไหนวะตัวไหนวะ
โนโนโนสีดำ
ห้ถูกพวก
สีไหน
ดำ
คนร้าย มันหลอก
เกี่ยวแดง
จะอธิบายให้มันบอก ก็สุด จะชอกใจฉัน แล้วโบกมือให้ลงมา โอ้ผัวจ้า ตกใจ เห็นเงาหัว ผัวหาย เหลือเพียงร่างกายหุ่นการ แล้วกล้าเสียงกรีดเสียงสุดๆก่อนผัวถูกฉุด วิญญาณ
ไอ้นกกลายพันธุ์
เฮียแดง
ตัวมันใหญ่จัง
เกี่ยวแดงอย่ายอมแพ้มัน
ไอ้หงเอ๋ย หงน้อย
ทำไมวะ
กูจะไม่ให้ลอย นวลเลย มึงคิดเอาชีวิตสังเวยกูจะไม่อยู่เฉย ตัวฉัน เวรกรรม นำพา ไอ้ลูกฆ่าพ่อ
ปากดี
มึงคือไอ้ทองระพี
ไม่แคร์
นั่นแน่
คนอย่างมึงมันเลว แล้วจะหาที่เปรียบไม่ได้
ชั่วมากเลยนะนายอ่ะ
เมื่อไม่มีหนทาง กูหงน้อยก็ต้องเลือกแบบนี้เว้ย
เวรกรรม
ปาก
นำพาโถไอ้ลูกฆ่าพ่อ
มันเหนียวเลย
มึงคือไอ้ทองระพี ฟังกูเพ้อพำโถมึงทำกับพี่ ฟังคำบ่งชี้ สั้นๆ
เคยตายไหม
มึงคือต่างดาวของดินแดนเพราะมึงคือ ตัวแก่น บงการ
ไอเนี่ยไม่ทันไรหรอกไอ้นุ่นน่ะน่าโดน
หยุดได้แล้วหงน้อย
จัดการมันเดียวแดง
ไอ้นบ
หยุดการกระทำเจ้าได้แล้ว
จิกหัวแล้วตีเลยเพื่อนจิกหัวแล้วตีเลย
มันไม่มีประโยชน์ได้แล้วหงน้อย พี่ขอให้เจ้าหยุด
หงน้อยจะใหญ่ บอกใครก็อย่า และอย่าอวดเก่งอวดกล้าก้าวไกล หงน้อยเจ้านายกูผู้เกียงไกรพวกมึงนะใหญ่ๆมาหยัน
ไอ้นพดล เหยี่ยวดำ
นพดล
มึงมาเพลียงพังตามแผน เฮ้ยสโลแกนของกู หงน้อยเป็นผู้ร้างผ่าน เอามีดกรีดเนื้อเถือหนัง
พวกกบฏ
เสียให้ มึงหลังหยดเลือด หัวใจเผด็จ เฮ้ย ใจกูเดือด เมื่อมึงเชื่อน
นพดล
เฮ้ย
เชื่อใจฉัน
แต่มันจะรอไม่ไหวเว้ยเฮ้ย
เหี่ยวไอ้นบ
ปัดปัด
ต้องจบวันนี้ ไม่พ้นวิธี เก่าทัน
ไอ้นบระวังตัวเพื่อน
เอออันเนี้ย อันเนี้ยของจริงแล้วพระองค์ท่าน
เหี่ยวแดงฆ่ามัน
นพดล
เดี๋ยวดังโซ่โซ่
อย่ายอมแพ้มันนะ
เหี่ยวแดงจัดการไอ้เหี่ยวดำ
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี่ยวดำจิกหัวแล้วตีเลยจิกหัวแล้วตี
เอาเลย เดี๋ยวเต้น
มาเป็นกำลังใจให้เจ้า
เดี๋ยวฟันหัวหลุดเลย
กูจะเชียร์นกมึงจะทำไม
เชียร์เป็นไก่เลย
เดี๋ยวถ้าตัวไอ้ตัวแดงแพ้แล้วกูจะผัดพริกให้อร่อยเชียว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเดี๋ยวก็เจอ
เหี่ยวฝั่งกูไม่มีแพ้เว้ย
ของกูถ้าแพ้เดี๋ยวกูทอดกระเทียม
อย่าปากดีพวกกบฏ
ไอ้นกนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวดน
เอ อ
นพดล
เอาต้องอย่างนี้สิวะ
เฮ้ย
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 ตีแล้ว ตีแล้วโอ้ยเป็นไง
ไม่ใช่มวย
โอ้โหแบบนี้มัน
เดี๋ยวน้อง
จิกมันเลยจิกตาไม่ให้บอดไปเลย
ใจแข็งเข้าไว้นะ
พระองค์จะสู้ได้ไหมเนี่ย
ต้องสู้ได้สิ
พระองค์ระวังตัวไว้ได้ใช่ไหม
ตายแน่มึงตายเถอะมึง
เฮ้ย เดี๋ยวน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย